โอ้ย โอเคพอดีคอแห้งโทษทีหลักๆเพลียด้วยตอนเนี้ยโอ้ย ก็ เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเองบีก็นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป อาวีอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมเดี๋ยวดูในเกมเอาแล้วกันเพื่อไม่เป็นการประหยัดเวลาหรือเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยเราจะไม่กดเข้ากิจกรรมอะไรทั้งสิ้นมาเริ่มเล่นเลย กดโซโล่นะผม ซึ่งผมอาจจะมาเล่น carry ก็ได้เพราะว่าเกมที่แล้วเจอ carry นะผมผมผมไปเล่นเกมที่แล้วผมเล่นแพ้มานะผมซึ่งเศร้ามาก ตอนแรกว่าจะเล่นให้แบบดาวขึ้นซะหน่อยให้แบบเป็น commander สามอย่างเงี้ยไปไปมาตกเหลือ commander สี่ดาว นะครับผมซึ่งโคตรเศร้าและเองจะมาแย่งค่าอะไรไงฮะ ไปเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
มาลองดิจะเล่นแวนนะมันจะแบนแวนผมไหม แบนเคียนไป
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มามาพิมพ์ขอขอผม ผมขอ ผมขอ carry นะ อ้าวแย่งนี่ก็สวยดีครับแหลมปิดเลย เรียกมาก่อนดิเฮ้ยทีมเราต้องการ assassin ไฮยาเตะพี่มึงเพื่อนเอาเอา support มา เรื่องมากกดแม่งเลยศาสตร์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
กู carry ผมกดก่อนนะ carry
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
Hey, it's my turn.
โอเคเราพิมพ์บอกแล้วนะเราใช้เหตุผลนะผมความเป็นจริง ถ้ามึงเหลี่ยมถ้ามึงโยนกูโยนเลยนะกูมีหลักฐานด้วยวิดีโอตอนเนี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
<laughs> จังหวะนี้เราเจอโยนแล้วผมเอา assassin พี่มึง โอ้โหไฮยาเตะ assassin กู assassin เองดีกว่า อ่านหน่อย skill ติดตัว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
skill ติดตัวไฮยาเตะ เนี่ยอ่ะอ่านนะครับผมอ่ะการโจมตีปกติของไฮยาเตะรอบๆเป้าหมาย ของเขาจะสร้างความเร็วโจมตีสี่วิฟื้นฟูโจมตีแล้วสามารถติดคีย์ได้ อืม ไม่ดิมันต้องเป็น passive มันดิ passive ของไฮยาเตะก็คือเมื่อโจมตีเอิ่ม เอิ่มหลอดความเสียหายจริงครบนะครับผมมันจะทำความเสียหายโจมตีปกติเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ monster นะครับผมซึ่งนี่แหละไฮยาเตะไม่เหมาะสำสำหรับการเอามาป่านะใครที่แบบ มาแย่งเลนคิดว่าเอาไฮยาเตะมาป่าอย่าหาทำนะผมก็ตามนั้นก็ อ่านกันสักนิดหนึ่งสำหรับ passive หรือ perk ของตัวละครที่เราจะเอามาเล่นเนี่ยอะเอา carry ตัวอื่นมาดีกว่าถ้าจะเอามาป่าเนี่ยอย่างเช่นไฮยาเตะมันเอามามันไม่เหมาะไงครับ รู้สึกเลยมันบ่งบอกได้เลยอะ มาตามนั้นนะผมถ้าผมตายก็ขอโทษด้วยกันนะพอดีว่าแบบ มันมันต้องตามนั้นนะอะเอาไฮยาเตะมาป่ามันอาจจะแย่กว่าที่ผมเอามาป่าซะอีกอะแต่ผมไม่ได้ตั้งใจเอามาป่านะผมตั้งใจเอามาเล่น carry แต่ไอเนี้ยมันจะรายงานผมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแบบมันอาจจะคิดว่าผมแย่งมันแต่ผมมากดก่อนนะมีหลักฐานนะคลิปวิดีโอตอนเนี้ย <laughs> มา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 
สู่ อาร์ โอ วี
ผมขอพูดสักนิดหนึ่งนะครับผมเรื่องเอิ่ม stream นะผม stream วานเนี่ยก็ขอโทษด้วยกันเกิดข้อผิดพลาดนะผมเพิ่งแบบ ตอนแรกนัดไว้หนึ่งทุ่มนะผมเล่นยาวยันแบบตอนแรกว่าจะเอาดึกๆเลยแต่ไปไปมานะผม stream ดับนะครับแม่งสองทุ่มยังแบบ stream ไม่ได้เลยอะตอนนั้นผมผมก็งงนะเป็นเพราะอะไรวะก็เลยไปเปิดเอิ่ม โอ บี เอส นะผมแล้วก็ไปปรับเอิ่ม ปรับตามใน YouTube นะผมว่าเอิ่ม ผมต่อบัญชีไว้แล้วแหละแต่ผมไม่ได้กดเปิด stream เอิ่มหัวมุมมันจะอยู่แบบด้านบนนะผมตรงมุมอ่ะผมไม่ได้กดเปิดนะพอผมไปเปิดปุ๊บมันก็สตาร์ทเลยซึ่งแบบ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องโอ้โหกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบมึงต้องเปิดด้วยเหรอไอเนี้ยโอ้โห ซึ่งก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะผมเดี๋ยวแป๊บนึงออกดาบป่าเราจะออกเป็นธนูป่านะผม เราเปลี่ยนแทนนี่เลยอ่ะ อือหือฟาร์มช้าจัดไม่ได้ดาบป่าเป็นนะเราจะออกธนูป่าแล้วผม ออกธนูป่าก็เลยรองเท้าเอามาวิ่งเร็วเฉยต้นเกม carry ตัวนี้วิ่งเดินช้าแต่มี skill ไอ้ skill สองนะผมเพื่อทำให้เดินเร็วนะก็ได้อยู่แหละมันถือว่าแย่นะผมค่อยๆฟาร์มก่อนตอนเนี้ย
ใจเย็นๆ
โอ้ยตัวดีๆมีฟาร์มไม่ฟาร์มไม่ซัดจังไรด่ากูด่ากูมึงเอาอะไรวะเนี่ย ถ้าแพ้ถ้าแพ้อย่าโทษกูเด้อเพื่อนต้องพิมพ์บอกนะต้นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องพิมพ์บอกอะไรต้นเกมก่อนเพื่อแบบ late game จะได้แบบ ไม่ว่าเพิ่งมาบอกกูอย่างเงี้ยไม่เอานะผมจะบอกต้นเกมแพ้อย่าด่านะเว้ยไม่ได้ตอนนี้ยังพิมพ์ไม่ได้นะผมตอนนี้ค่อยฟาร์มไปก่อนอะ carry ฟาร์มช้านะตอนนี้ฟาร์มช้ามากเลย damage ดอกก็เจ็ดร้อยเองอะเบาเหมือนจิบม้าเลย เบามากตอนเนี้ย โอ้โหเลนบนแบบคนแม่งเยอะจัด ข้อ จะพูดว่าข้อดีใช่ไหมไม่มีข้อเสียเลยครับตัวเนี้ย <laughs> ทีนี้ข้อเสียคือเออเวลาเอาป่าเนี่ย ฟาร์มช้านะต้นเกมแต่ late game นี่แรงอยู่นะ <coughs> ไม่ได้ถือว่าแรงแบบแรงแบบว้าวเลยไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะผมแรงพอทูๆได้ถ่ายได้นะผม late game อย่างน้อยมันก็พอแบบทำ damage แบบได้หลายๆตัวอะมันแบบอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ทำ damage ทีละตัวเงี้ย ข้อดีของ carry ตัวนี้ก็แค่นั้นแหละโจมตีได้ต่อเนื่องนะผมแล้วก็ได้ได้หลายตัวด้วยแค่นั้นข้อดี เอาง่ายคือถ้าเราจะเล่นทีรีคนไหนที่แบบผ่านมาดูคลิปผมหรือว่าเอิม คนไหนที่ว่าจะปั้นทีรีนะผมผมแนะนำเลยว่าเวลาเองจะเข้า fight อ่ะเองต้องกดเอิม skill สองแล้วตามด้วย skill หนึ่งนะผมถ้าเปิดด้วย ultimate เนี่ยก็ไม่ค่อยสมควรนะผม ultimate นี่เอาไว้เปิดแบบ เอาไว้แบบแค่เอาไว้เช็คกับคนนี่เฉยนะผม ultimate นี่เอาไว้เช็คคนหรือว่าเอาไว้ฆ่าศัตรูในระยะไกลนะเหมือนยอนเลยแต่ยอนเนี่ยจะไม่เห็นเป้าหมายชัดเจนนะผมข้อแตกต่างก็ต่างกันตรงนั้นแหละแต่เอามังกรเราคงไม่ได้หรอกมั้งมันแบบเอาไว้แล้วนาคอสมันก็ตีอยู่เนี่ยเออพิทักษ์ด้วยโคตรลืม โอ้โหเวลหกฟาร์มก่อนตอนเนี้ยมอทอสเวลอะไรเวลสี่ตอนแรกเห็นเวลเจ็ด โอ้โหต้นเกมเบามากค่อยๆฟาร์มก่อนมาเอารองเท้ามา รองเท้าแล้วเราออกอันนี้เลยนะผมเรา late game เราจะออกเราจะเปลี่ยนของนะผมเราจะเปลี่ยนของเล็กน้อยนะผม late game เน้นแบบเน้น อืมก็เกิดเราไม่ได้ออกใช่ไหมเออเราเราเราเล่น safe ตามเนี้ยถ้าไม่ได้ออกก็เกิดอะตอนแรกผมว่าผมจะออกเอิม เป็นไอ้อันเนี้ยดาบนี้ดาบนี้ตอนแรกว่าจะออกเป็นดาบนี้แต่แบบ เพิ่งมาเปิดเซตดูไง มาไปเลยเลนบนอะไปเลยครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันยังอยู่กันปะอยู่ครับผมเก็บได้เงินฟรีนะผมดูดิเงินไหลมาทีมา skill โดนได้เงินด้วยนะสมดุลพลังแฝงโดยเร็วโคตรคุ้มค่าเลยครับ buff ฟ้ามึงเสร็จกูแล้วเพื่อน buff ฟ้าไม่เกิดไม่เป็นไร creep น้อยก็สำคัญนะผม stack ปลาหายไปหนึ่งตัว นาคอสมาครับผมมาดินาคอสมาดินาคอส สองหนึ่งสองหนึ่งนาคอสโอ้ไม่ตายด้วยโอ้โหเศร้าเลย โอ้โหเมื่อกี้ท่านหนึ่งหนึ่งไหวนะนาคอสแต่เศร้าเลยโอเคตัดเลยน้องรัก โอเคมาเล่น late game นะ late game น่าจะแรงนะผม นี่ครับผมโดนนาคอสด้วยเวอร์จะโดนได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> คำนวณมั่วๆนะไปไปมาโดนได้เฉยแตกครับผมลินดิสหนึ่ง kill
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
carry เออถ้า carry นะผมผมนั่นแหละเกมที่แล้วผมเจอแบบนี้เลยผมผมน่าจะแบบน่าจะเหมือนเขาแหละตอนเนี้ยแบบเดินเดินลึกนะผม โอ้โหค้างเมื่อกี้ค้าง เฮ้ยกดอะไรค้างมาเมื่อกี้ โอ้โห ผมเดินลึกไปนะผมเมื่อกี้ก็นั่นแหละ เล่น carry ตัวนี้ไม่ต้องเดินลึกนะผมถ้ามีตัวยืนให้ก็แบบเราไม่ต้องเข้าลึกเลยเราแค่แบบเล่นคอยซอยเพื่อนระยะไกลนะผมแนะนำเลยแต่เลนล่างเคลียร์ไม่ทันหรอกเราไปไงก็ไม่ทันหรอกมาปล่อย ulti ไปเลย โอ้โห ulti อะไรไม่โดนใครเลยโคตรไม่คุ้ม ฟาร์มก่อน โอ ulti นานแน่นอนรับประกันเลยไม่น่าใช้เลยเมื่อกี้ โอ้ยี่สิบแปดวินานเวอร์ไปหนึ่งนะเราเราค่อยๆฟาร์มกันตอนนี้ เคลียร์ creep ก่อน damage ก็ไม่ได้แย่นะผมมาเลยเจ็ดร้อยมีติดนิดนึง เฮ้ยมันมี เดี๋ยวนาคอสมาล่างชัวร์เลยอะนาคอสโยกล่างได้นะผมโยกไวด้วยนาคอสอะ เลนล่างนี่น่าจะ น่าจะได้นะผมนาคอสหาย อืมเพิ่มความเร็วโจมตีให้ตัวเองนะผม skill skill หนึ่งเอาไว้เพิ่มความเร็วโจมตีนะผมเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วเพิ่ม damage ด้วยนะผมในการแบบโจมตีปกตินะเผื่อใครไม่รู้ ulti เปิดโค้ระยะไกลเลยครับผม โดนด้วย เวลา ulti โดนจะ stun ศัตรูหนึ่งวินะผม ไม่ถึงหนึ่งวิหรอกน่าจะศูนย์จุดหนึ่งวิมั้งถ้าจำไม่ผิดก็เอานาคอสโยกมางี้ก็เสร็จดีครับหวานหมู เริ่มเกิดแล้ว carry แบบผมว่า carry ตัวนี้ต้องเอา rune พลังแฝงรวยเร็วมาจริงนะผมรู้สึกว่าแบบถ้าเอา rune พลังแฝงรวยเร็วจะได้เปรียบในช่วงต้นเกมนะผมกลางเกมนี่แบบก็คือพอเกิดแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ได้ผมแบบหมายถึงผมแบบแค่เล่น carry ปกติมันก็เกิดไวนะผมอันนี้ไม่เกี่ยวที่แบบผมฟาร์ม buff ฟาร์มป่านะ ปกติเล่นผมก็เวทเวท buff เวทเวท creep น้อยตัวเองอะพูดตรงๆพูดตรงเลยพูดตามตรงนะผมหมายถึงว่าตี creep น้อยตรงเนี้ยแบบ ส่วนใหญ่นะผมผมแนะนำเลย ทีมแบบคนไหนเล่นเล่นแบบ อาร์ วี หรือว่าคนที่แบบ เข้ามาดูผมแบบผ่านตานะถือผมจะพูดกลางคลิปนะก็ นั่นแหละ ซึ่งการเล่นเนี่ยถ้าแบบ assassin เนี่ยเหลือเหลือ เหลือ creep ให้ให้เราสักตัวหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เราเอิ่ม carry เกิดง่ายนะผมทำให้เกมเราได้เปรียบง่ายขึ้นนะประมาณนั้น ซึ่งอันนี้แนะนำเลยแนะนำเลยนะผมก็ป่าป่าก็เหลือ creep น้อยไว้ carry เฉยนะผมไม่ต้องเหลือไว้ให้ assassin นะ assassin เกิดง่ายอยู่แล้วมันมี creep อยู่ให้ assassin มี creep ให้นะผมส่วน carry ผมรู้สึกว่า damage มันจัดกว่าเอิ่ม fighter นะมันแล้วแต่ตัวอ่ะเพิ่มตรง carry รู้สึก damage หนักนะครับผม หนักนาคอสมาชัวร์เลยมันโยกมาเนี่ยนาคอสอยู่แถวๆเนี้ย นาคอสมันมันอยู่แถวๆนี้จริงๆมันเบียด buff แดงกูอยู่ปะเนี่ย ใช่มันเบียด buff แดงกูอยู่ชิบหายแล้ว โอ้ย ulti อะไรเนี่ย โอ้ยมาเลยนาคอส ปั๊บโดนด้วยโดนอีปู โอ้โหโดนสองตัวได้เงินมาสามร้อยกว่าบาทคุ้มนะเนี่ย ไม่ถึงสามร้อยหรอกน่าจะได้สักประมาณแปดแปดโกมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ถ้าใช้ skill โดนอ่ะสิบแปดโกหรือสิบหกโกนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ มา เราได้แล้วออกอันนี้เลยเดี๋ยวค่อยเอาไอ้ไอ้ดาบนั้นเราเดี๋ยวเราค่อยออกนะผมเราจะออกเป็นไอ้นี้ก่อน จอกอเบื้องต้นนะผม นี่คือการคิดแผนของผม พลังลบก็ได้อยู่ตอนเนี้ยพลังลบ มา solo Dark ได้หรือเปล่าน่าจะได้นะผมโอ้ยเทว เทวมาอย่างนี้ก็แตกดีครับระยะมันไกลกว่าเศร้าเลย โอ้โหไม่นะ ตัดเลยน้องรักมาก่อนต้นเกมนะผม พยายามรีบจบให้ได้ไวๆนะผมคลิปจะได้ไม่ต้องยาวมากเพราะเปิดคลิปต้นเกมก็นานอยู่พอสมควรมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมเป็นคนพูดต้นเกมนะผมแล้ว มาเลยวัยรุ่นมาเลย ถ้าโปะถ้ามีคนแทงให้ผมแบบชิวๆเลยพูดตรงแต่ skill สองมันต้องมี skill สองคอยแบบช่วยนะผมแล้วผมแบบอะไรเนี่ยฟาร์มก่อนตอนเนี้ย เรียบร้อยหมอเลือดพร้อมครับผมเลือดพร้อมก็สู้พอสู้ไหวดีครับจังหวะนี้สวยเพื่อนเดี๋ยวแค่เดี๋ยว ulti เดี๋ยว ulti ฆ่าเลยนะผมจังหวะนี้ไปเลย น่าจะเดินน่าจะเดินไปแล้วแหละน่าใกล้ถึงป้อมแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน โดนปะไม่โดนนี่ก็เจริญพร แล้วเทลมันไปไหนได้วะเนี่ย มาเลยโซโล่มังกรก็ได้อะ มันมันไม่ให้ dark เราเราก็เอามังกรนะตอนนี้ค่อยๆฟาร์มไปโอ้โห แต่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  แต่แต่แต่โอ้ยไหวเฉยแล้วแรงวื้อด้วย น้ำเม็ดแรงแบบวื้อเลยเทลมาใกล้กูดิกูจะฆ่ามึงเพื่อนซอยจุ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะเอาปกคลิปเป็นอะไรเลยอะทีนี้เอาทีรีมาเล่นเนี่ยเอาเหมือนเดิมแล้วกันนะเอาตัวละครทีรีตัดกับเอิ่ม item แล้วกันนะ รอบนี้เอามาป่าเราก็จะเอาของป่าใส่เข้าไปนะผม ค่อยๆฟาร์มไปตอนนี้เราแบบฟาร์มให้แบบ เกิดเลยได้นี้แล้วใช่ไหมเราจะออกเป็นนี้ต่อนะผม ตามนั้น หรือว่าจะออกเป็นนี้ก็ได้นะผมแล้วแต่เลยตามที่สะดวกนะผมตอนนี้ผมต้องการเออออกนี้ก่อนดีกว่าจะเจาะเกาะนะ ฝั่งนู้นแทงก็มีสองตัวหรือเปล่าแทงมีตัวเดียวนะผม แทงมีตัวเดียวก็ได้อยู่แหละอะออกตอบโต้แทงมา อันนี้ก็เพิ่ม damage นะครับผมถ้าออกอันเนี้ยมันเพิ่ม damage นะไอ ไอตอบโต้แทงแบบอีกแบบหนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับ carry อ่ะจะเพิ่ม damage บางส่วนกับ กวนตีอะไรเนี่ยกดกากบาททิ้งไม่ได้เศร้ากดผิดนะผม sorry เลยเมื่อกี้ มาค่อยๆฟังนะผม โอเคตัดเลยนะผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบเราแบบใกล้เข้า fight เลยไม่ต้องตัดละอันนี้เราเข้า fight แล้วมา มาเลย มาเลยไปรุ่น โอ้ยลีนล่างลำบากลำบนวะเดี๋ยวไปช่วยลีนล่างมาหนึ่งนาคอสอยู่นี่นะผมไหวไหวพูดตรงๆ สองตัวนี้ไหวนะผมนอกจากมันจะยืนให้ผมมันจะให้ผมตีนะ นอกจากมันจะไม่เหลี่ยมนะ <laughs> มามามาค่อยๆฟาร์มนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบเราได้แบบสู้ fight อะไรกันต่างๆนานาเลยไปเลย let's go
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟาร์มก่อน ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว กำลังไป ช่วยดู ฮายาเตะเลนมังกรระวังด้วย
มาโอ้โหมาเปิด ulti ไปเลย เปิด map นะผม ulti มีไว้เปิด map จำไว้ <laughs> เรียบร้อยเพื่อนเปิดสวยอย่างนี้แทงระเบิดไปดินาคอสด้วยอีกตัวหนึ่ง มาเลยวัยรุ่นอุ้ยอุ้ยมันแรงมันแรงใส่มันแรงใส่หนีดิครับรออะไรสวยเพื่อน โอ้ยมาตี creep เอาเลือดนะผมผมตี creep เอาเลือดแรงมากเลยนะดู กด skill หนึ่งนี่แบบโอ้โหแรงเวอร์ดูดิโอ้โหเลือดเต็มโอ้ยแวมไพร์ครับดูดเลือด เลือดเต็มละมาแบบเวอร์ครับเซตเนี้ย <laughs> ใช้ขอ buff ได้ขอบคุณ
นะขอบคุณ
อืมปู่อยู่บนใช่ปะไม่จำเป็นนะ ulti เดี๋ยวรอใช้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะขายบางสิ่งบางอย่างทิ้งนะผมช่วงตอนนี้นะผมเราค่อยๆค่อยๆฟาร์มนะผม ฟาร์มไปถือจะเกิดแล้วก็ถือจะครบแล้วก็ตามแต่เถอะเราก็ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้เดี๋ยว carry ก็มานะผม carry มา buff ฟ้าชัวร์ๆนะครับมันน่าจะไม่เดินกลับหรอกมั้ง
ระวัง Abyssal Dragon
เฮ้ยเลนกลางเนี่ย
เคลียร์ creep เลนกลางที
ไม่รู้ไงเอาไม่น่ามาลึกเลยเรากลับดีกว่าไปไม่คุ้มครับเสียเวลาด้วยเฮ้ยเหละมังกรนี่มันตีกันอยู่ปะเนี่ย
รวมตัวโจมตี Abyssal Dragon
โอ้โห carry ฝั่งนู้นก็เริ่มจะเกิดแล้วนะผมก็ระวังด้วยตอนนี้ เฮ้ยอ๋อเฮ้ยคลิปยืนคลิปยืนอย่างนี้หวานหมูนะแต่ข้อเสียเฮ้ยฝั่งนู้นมันเริ่มยืนแยกกันแล้วอะ ถอยก่อนอะถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยนาคอสลอยล่างวะเนี่ย
ดูแลป้อมด้วย
ใช่ปะ เฮ้ยนาคอสนาคอสไม่กลับนะผมไปล่างเลย นาคอสไม่กลับนาคอสไม่กลับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ นี่นาคอสไม่กลับจริงยังอยู่ด้วย
skill ultimate
มาเลยนาคอส เปิด ulti ไปเลยเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่โดนด้วย
Yesterday.
โอ้ยไม่มีอะไรจะพูดครับผมตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดหมดคำจะพูดอะอะพูดตรงๆเฮ้ยเรียนบน
กำลังไป
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเคลียร์คลิปเถอะเพื่อน เอาเฮ้ยจังหวะนี้ อืมได้เปิดปุ๊บระเบิดเลยครับแรงเวอร์ เราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนของสักเล็กน้อยนะผมถ้ามันยังไม่แรงนะ เพื่อผมอาจจะขายอันนี้เพื่อออกดาบผมออกอาจจะขายอันนี้เพื่อออกไอ้อะไรนะ <coughs> ดาบแดงก็ได้นะผม ดาบแดงดาบแดงใช่ไหมเรียกดาบแดงใช่ไหมไอ้ดาบไอ้ดาบเพิ่ม damage อะใช่ดาบแดงนะผม มาเลยไบคุง โดน ulti ขัดไปดิเงาเรียบร้อยระเบิดแรงเวอร์ พร้อมใส่แล้วผมรีบจบเลย
โจมตีบ้านศัตรูเลย รวมตัว กำลังไป โจมตีบ้านศัตรูเลย
เราไหวนะผมถ้าไม่มีไบค์กับนาคอสเนี่ยเราไหวแน่นอนพร้อมจบครับผม จบได้จบพูดตรงกูจะไถไถป้อมกลาง โอ้ย โอ้ย มาเลยวัยรุ่นตีครับผม จะจบอย่างเดียวตอนนี้ นาคอสอย่าให้นาคอสได้ buff นะผมได้นาคอสมาล่าง นาคอส ซิกแซก โอ้ยโอ้ยนาคอสมันซิกแซกใครวะ นาคอสมันอยู่แถวนี้ปะ นาคอสสวนก็จบเลยนะผมอะถอยก่อนไป โอ้ยนาคอสอยู่ล่างอีกโอ้โหไปช่วยเพื่อนชิบหายแล้ว รอลาดไม่ได้อีกนะผมอืมอืมเดี๋ยวเราไปรอลาดนะ ไบยังไม่ตายด้วยตอนนี้ไม่ค่อยอยากไปนะสามสองหนึ่งไปเลย โอ้ยมันโดนด้วยเทียวโดน อืมโอ้โหมันมีเกิดลืมไปขายทิ้งเลยครับออกดับแดงเลยเกมเนี้ย โอ้โห ไม่น่าเลยเมื่อกี้ไอ้ปีเตอร์ลูกพ่อไหนดู damage โจมตีปกติของเราหน่อยตอนเนี้ย ทำไรวะ โอ้เนี่ยอยู่ดีก็มาบ่นผมผมผิดอะไรอะ <coughs> damage ตอนนี้หม้อหนึ่งพันนะผมได้อยู่ damage ตอนเนี้ยรอนะผม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อืม จังหวะนี้เราแพ้แล้วผมรอเกินแล้วตอนนี้ เคลียร์ creep ก่อนเถอะเพื่อนเคลียร์ creep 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 เคลียร์ creep ก่อนเพื่อน creep มีให้เคลียร์ไม่เคลียร์เพื่อนมึงหิวแต่คิวเนี่ย จบแล้ววัยรุ่นแพ้อีกแล้วโอ้โหเนี่ยแล้วแบบเจออย่างนี้ตลอดเลยที่มันมามันมาแย่งเรียนนะผมแล้วก็แบบ มาด่าผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ตามนั้นมามามาเราก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับการเล่น อาร์ วี ที ลีของเรานะผมซึ่งความเป็นจริงเซตนี้ก็เล่นได้ดีเลยแหละแต่เสียดายเอิมมีคนโยนนะผมโดยเฉพาะไฮเตะเลยมันโยนตัวแม่นะครับผม รายงานรายงานดูที่ว่าเกมจะเห็นด้วยหรือเปล่าโยนเกมนะผมดูหน้าตาก็ดูเป็นผู้ใหญ่หน้าแต่ไม่มันกวนได้ขนาดนี้ไม่ครบผิดด้วยกูจะผิดด้วยเนี่ยคอยดูนะผมจะโดนรายงานวะเนี่ย โอเคไม่โดนรายงานนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่น อาร์ วี สำหรับตัวละครทีรีนะครับผมสำหรับใครที่ชอบชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วน้องรัก
Up on dirty money, I gave it a curve back. Cut off the brain and I get my bitch a new. Either you run a y'all gang or you Subu. Got a New Orleans bitch and then that pussy voodoo. Ain't not a nigga now. Ooh, I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it out the streets. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with a whole G. Now.